คุณผู้ชมครับเพื่อเป็นการบรรเทาและให้ความช่วยเหลือประชาชน ซึ่งได้รับปัญหาจากความเดือดร้อนปัญหาภัยแล้งนะครับล่าสุดทางกองทัพบกยังคงให้ความช่วยเหลือและก็ร่วมกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค การประปาส่วนภูมิภาคบริษัทปตทจำกัดมหาชนและกรมทรัพยากรน้ำบาดาลได้ร่วมกันจัดกิจกรรมนะครับกับโครงการราชรัฐร่วมใจช่วยภัยแล้งประจำปี 2559 ครับ โดยที่สนามหน้าศาลากลางจังหวัดชัยภูมินายชูศักดิ์ตรีสารผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิพร้อมด้วยพันเอกยงยุทธสอนไม้รองผู้บัญชาการกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยประจำพื้นที่จังหวัดชัยภูมิปล่อยขบวนรถน้ำออกแจกจ่ายช่วยเหลือประชาชนแก้ปัญหาภัยแล้งตามโครงการราชรัฐร่วมใจช่วยภัยแล้งซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างกรมทรัพยากรน้ำบาดาลการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคการประปาส่วนภูมิภาคปตท.และกองทัพบกโดยมีการระดมรถบรรทุกน้ำจากฝ่ายทหารจากองค์กรส่วนท้องถิ่นทุกแห่งนะครับรวมไปถึงทุกอำเภอนำน้ำออกแจกจ่ายให้กับประชาชนที่บ้านซับพระวัยหมู่ที่ 6 ตำบลพลทองอำเภอเมืองชัยภูมิซึ่งมีบ้านเรือนกว่า 150 หลังคาเรือนและราษฎรกว่า 500 คนซึ่งเดือดร้อนจากปัญหาน้ำประปาประจำหมู่บ้านนานกว่า 2 เดือนไม่สามารถขุดเจาะบ่อบาดาลนำขึ้นมาผลิตประปาได้ครับ
ขณะที่ชุดขุดเจาะ